สวัสดีครับ ผมเบนนะครับ เป็น Head of Commercial and Membership ของ Virgin Active นะครับ วันนี้จะเป็นรายการ episode แรกนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Meet Our Doctors with Virgin Active นั่นเองนะครับ จะเป็นรายการที่ให้ความรู้ดีๆนะครับกับคุณหมอนะครับ เพื่อให้ member ของเรานะครับ สมาชิกของเราทุกท่านของ Virgin Active นะครับ ได้ความรู้ดีๆกลับไปนะครับ เพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับทุกคนขอแนะนำคุณหมอท่านแรกนะครับ กับ episode series Meet Our Doctors with Virgin Active นะครับ คือนายแพทย์ไพฑูรย์เบญจพรเลิศนะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
ครับ สวัสดีครับ หมอเบิร์ดนะครับ สวัสดีครับ คุณเบนครับ เบนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณหมอเบิร์ตครับ เป็นเกียรติมาก ๆเลยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญใน
สวัสดีครับ
episode แรกกับเรานะครับ Virgin Active ครับผม
ยินดีมากๆเลยครับ
ยังไงแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับ ให้ผู้ชมทุกท่านรู้จักครับผม
ครับ สวัสดีครับ หมอเบิร์ดนะครับ นายแพทย์ไพฑูรย์เบญจพรเลิศนะครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู ขณะนี้เนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับ พี่เบน
วันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่องออกกำลังกายอย่างไรให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงกับคุณหมอเบิร์ตด้วยกันนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
ครับคุณหมอเบิร์ตในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะครับ การออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นขนาดไหนครับคุณหมอเบิร์ต
ก็จำเป็นมากเลยนะครับ แต่ว่าอันแรกต้องบอกก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราเนาะ ซึ่งการที่เป็นโควิด สิบเก้า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราร่างกายแข็งแรงเนี่ย ก็จะทำให้เรามีการฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาออกกำลังกายกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน หรือว่าถึงแม้จะไม่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า การสร้างออกกำลังกายเนี่ย ก็ช่วยทำให้การทำงานของหัวใจดีขึ้นด้วยอยู่แล้วนะครับ
อ่าเยี่ยมเลยครับ แล้วดังนั้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะครับ เป็นจริงไหมครับที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยต้องออกกำลังกายมากกว่าเดิมอีกฮะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นอีกเพราะเดี๋ยวโควิด สิบเก้า มาปะทะเรานะฮะ
จริงๆ ถ้าคนสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ออกต่อไปนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน เช่นทำงานอยู่บ้านทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเริ่มหันมาออกกำลังกายด้วยวิถี New Normal นะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาได้นะครับ
เยี่ยมเลยครับดังนั้นจุดประสงค์ก็คืออยากจะให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเนาะเพื่อจะต่อต้านโรคภัยต่างๆนะไม่ใช่โรคภัยเฉพาะโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำเนาะทุกโรคเลยนะครับอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าออกกำลังกายช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสร้างได้อย่างไรครับ
ครับ ก็อันแรกนะครับ การออกกำลังกายเองเนี่ยจะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย คือในร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่หลายอย่างนะครับซึ่งพอออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยจะทำให้การทำงานของพวกเซลล์ในการฆ่าเชื้อเนี่ยหรือภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นหรือมีการผลิตได้มากขึ้นนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยหลังจากออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราจะมีฮอร์โมนขึ้นมานะครับเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข นะครับจะสังเกตว่าทุกครั้งเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยไม่มีใครออกกำลังกายไปร้องไห้ไปใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับผม
เออเพราะว่าการออกกำลัง เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเราก็ออกทุกครั้งแล้วจะมีการยิ้มแย้มก็คือมีฮอร์โมนความสุขขึ้นมา ซึ่งฮอร์โมนความสุขตรงนี้ พวกเอนโดรฟินตรงนี้ครับจะทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเรามากขึ้นแล้วก็ลดการสร้างพวกฮอร์โมนความเครียดต่างๆคือถ้าร่างกายเราเนี่ยผลิตฮอร์โมนความเครียดเยอะมากๆก็จะเป็นการกดภูมิคุ้มกันเหมือนกัน นะครับ
คุณหมอเบิร์ตครับออกกำลังกายแบบไหนครับที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นและภูมิคุ้มกันร่างกายดีขึ้นครับผม
ครับการออกกำลังกายที่กระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับคือจะเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก นะครับซึ่งการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อ
อืม
เกือบทั้งร่างกายนะครับหรือเป็นกล้ามเนื้อบางส่วนแต่ต้องทำติดต่อเนื่องกันอย่างน้อยสิบห้านาทีเป็นต้นไปถึงจะเรียกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิก นะครับ
โอเคครับคุณหมอเบิร์ตครับผมขอถามเพิ่มเติมนิดนึงจากคำถามนี้นะครับออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสิบห้านาทีเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเราออกกำลังกายสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีนี่ถือว่ามันเยอะไปไหมฮะ
ก็ไม่เยอะครับก็อย่างที่บอกว่าต้องสิบห้านาทีขึ้นไปนะครับตามคำแนะนำเนี่ยปกติแล้วเราควรออกกำลังกายแบบ ปานกลางเนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่ออาทิตย์ นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งได้ว่าวันนี้ออกครึ่งชั่วโมงก็คือครึ่งชั่วโมงห้าวันต่ออาทิตย์ หรือถ้าเราจะออกมากกว่านี้ก็คือสามารถออกได้แต่อย่างน้อยขั้นต่ำ ออกกำลังกายที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันและสร้างความแข็งแรงของระบบหัวใจและหลอดเลือดต้องออกกำลังกายแบบปานกลาง อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่ออาทิตย์ครับ
ช่วยนิยามคำว่าออกกำลังกายแบบปานกลางนะปานกลางนี่เป็นยังไงครับสำหรับคุณหมอครับผม
ครับออกกำลังกายแบบปานกลางนะครับก็อันแรกเลยเนี่ย เราต้องดูชนิดก่อนนะครับว่าชนิดของการออกกำลังกายที่เราทำเนี่ย เราทำอะไรอยู่ ออกกำลังกายแบบปานกลางเช่นเดินเร็ว
อืม
นะครับการปั่นจักรยาน
ครับผม
นะครับหรือว่าอาจจะวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้เบาๆ
อ่า
หรือบางทีการว่ายน้ำแบบสบายๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบปานกลางเหมือนกัน
ครับผม
การเล่นโยคะนะครับก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบปานกลางเหมือนกันหรือบางครั้งการเข้าคลาส อ่าเช่นซุมบ้าหรือว่าบอดี้แจมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผม
ในบางช่วงก็จะถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบปานกลางเหมือนกัน นะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เราออกกำลังกายแบบปานกลางแล้วใช่ไหมครับ เราจะดูจากอันแรกเลยถ้าเป็นวิธีการง่ายๆที่สุดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย เราจะดูจากวิธีการพูดนะครับเราจะเรียกวิธีการนี้ว่า
ครับผม อืม
talk test ซึ่งถ้าออกกำลังกายแบบเบาๆเนี่ย เราจะสามารถออกกำลังกายไปร้องเพลงไปได้ อย่างเช่นเราเดินเร็วๆ
อาเรายังพูดกันได้อยู่เนาะ
เออเราเดินกันในสวนลุมอย่างเงี้ยครับแล้วอยากเดินไปร้องเพลงไป
ครับผม
สามารถร้องเพลงได้เลยใช่ก็คือเดินไปร้องเพลงไป
<chuckles> เดินไปคุยกันไป แสดงว่าอันนี้เบาอยู่นะ
อันนี้ยังเบาอยู่
อาครับผม
นะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ออกกำลังกายแบบปานกลางจะถือว่า
โอเค อา
เราจะไม่สามารถร้องเพลงได้ละเพราะว่ามันเหนื่อยเกินไป นะครับแต่เราแต่ว่าเรายังสามารถพูดคุย
ใช่ๆ ๆ ครับผม
ถามตอบกันได้เป็นประโยคได้อยู่ โดยที่ไม่มีการหอบเหนื่อยมาก นะครับ
อืม ครับผมเข้า
อันนี้จะถือว่าเป็นแบบปานกลาง แต่ถ้าเกิดออกกำลังกายแล้วเนี่ยพูดไปหอบไป
ครับผม
นะครับหรือพูดได้เป็นแค่คำๆสั้นๆ พูดไปแล้วก็หอบไปด้วยอันนี้แปลว่าเราอยู่ในการออกกำลังกายแบบอย่างหนักละ
หนักแล้วอืม
นะครับ
ครับผม
ใช่อันนี้คือวิธีการง่ายๆใช้วิธีการ talk test หรือการพูดคุยกัน นะครับ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราก็จะมีนาฬิกา ที่สามารถจับชีพจรหรือการเต้นของหัวใจได้
อา แบบที่ผมใส่อยู่เลยครับผม
นะครับ
โอ้โอเค
ใช่ อย่าอย่าอย่าไม่ไม่ใช่การโฆษณายี่ห้อนาฬิกาใช่ไหมครับ
ต้อง heart rate เท่าไรครับ <chuckles> ไม่มียี่ห้อครับ จะถามคุณหมอว่า เอ๊ะต้อง heart rate เท่าไรอย่างต่อเนื่องอะครับ
ครับ
ที่จะรู้ว่าออกกำลังกายอย่างปานกลางครับผม
ครับ คือเราจะต้องดูก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ยถ้าแบบปานกลางเนี่ยจะประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงที่สุด
อื
นะครับ
ม โอเค ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ ซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจสูงที่สุดเนี่ยในแต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็ในแต่ละวัยเนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วย
ครับผม โอเค
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดเนี่ยเราจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบลบด้วยอายุ นะครับ
อืมครับผม
อย่างเช่นพี่เบนเนี่ยอายุ ดูจากใบหน้าก็น่าจะมาสามสิบปีหรือไม่ถึงสามสิบ
<laughs>
นะครับงั้นผมจะขอคร่าวๆว่าพี่เบนเนี่ยอายุสามสิบละกัน
โอเคครับ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามคำนวณตามสูตรอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของพี่เบนจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบลบสามสิบใช่ไหมครับ
อา โอเคขอบคุณมากครับ ครับผม ลบ สามสิบ ครับผม
ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ครับผม
นะครับทีเนี้ยอัตราออกกำลังกายแบบปานกลางก็คืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ของ เปอร์เซ็นต์ อืม เก็ตแล้วครับเก็ตแล้วครับ
นะครับ ทีนี้เท่าไหร่ครับพี่เบนช่วยคำนวณหน่อยนะครับ ห้าสิบของหนึ่งร้อยเก้าสิบก็คือเก้าสิบห้า
โอเค
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เก้าสิบห้าครับผม
ใช่ไหมครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยเก้าสิบก็คือ
และ
ใครคิดเลขเร็วกว่ากันครับ ครับ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆเพราะฉะนั้นถ้าอัตราการเต้นของหัวใจของพี่เบนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี้
ประมาณร้อยสามสิบสามครับผม
ก็จะถือว่า เราออกกำลังกายอยู่ในอยู่ในระดับปานกลาง นะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็แปลว่าออกกำลังกายแบบเบาๆ ถ้ามากกว่านี้ก็ถือว่าออกกำลังกายแบบอย่างหนัก นะครับ
เยี่ยมเลยครับเป็นเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยเพราะว่าจริงๆสำหรับทุกๆคนนะที่ออกกำลังกายเนี่ยอาจจะออกไปเรื่อยๆนะเลยไม่ได้ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเรามีตรงเนี้ยมาช่วยนะในตัวเลขตรงนี้มาช่วยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นสูตรคำนวณให้นะครับจะเป็นการทำให้ทุกคนรู้ว่าเราจะต้องออกกำลังกายให้ได้ heart rate เท่านี้นะในช่วงตัวอายุของเรานะครับแล้วในการเข้าคลาสนะครับคุณหมอเวลาเข้าคลาสเนี่ยจะมีอาจารย์นะครับที่นำคลาสอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยไหมฮะคุณหมอสำหรับผมผมว่ามันช่วยเยอะเลยนะที่ทำให้เราไม่อู้ฮะ
ครับ อืม คือจริงๆการเข้าคลาสเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีประโยชน์ในแง่ในทุกๆคนในทุกๆคนในคลาสและครูที่สอนเราเนี่ยเขาจะคอยกระตุ้นเราไปด้วย
ครับผม
อืมครับผม
นะครับแล้วจริงๆในคลาสเนี่ยในคลาสออกกำลังกาย แล้วก็เขาก็จะมีอยู่แล้วว่าคลาสเนี้ยเป็นออกกำลังกายแบบอย่างเบาอย่างปานกลางหรืออย่างหนัก นะครับซึ่งเราก็สามารถปรับได้อย่างเช่นคลาสปั่นจักรยานอย่างเงี้ยครับเออคือคุณครูเขาก็จะนำเราไปเนาะ
ครับผม ครับ
เขาก็จะบอกให้เราบิด
บิด <chuckles> บิดหนักๆ
เพิ่ม แรงฝืนหรือ resistance ของจักรยาน
<chuckles> ครับผมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนักก็ได้
อืมครับผม
เพราะว่าเมื่ออัตราการเต้นของใจเราเนี่ยขึ้นไปอยู่สูงๆอย่างของพี่เบนถ้าเกิดมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นไปก็จะถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนักแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
เออแต่ถ้าเกิดว่าจะให้มันอยู่ในระดับปานกลางอย่างเงี้ย เราก็ อาจจะปรับเล็กๆน้อยๆแล้วก็คอยวัดชีพจรของเราดูด้วยนาฬิกาจับเวลานาฬิกาจับชีพจรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยี่ยมเลยครับ
เพื่อดูว่าระหว่างการ ทำคลาสตรงเนี้ย เรา ใช้พลังงานไปมากน้อยขนาดไหนหรือการออกกำลังกายแบบไหน นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ย
ครับผม
นอกจากดูคุณครูแล้วดูคนในคลาสแล้วสำคัญสุดคือดูตัวเอง นะครับเราไหวแค่ไหน นะครับการที่เราฝืนร่างกายของเราไปเองออกกำลังกายจนแบบเราพูดไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าชีพจรเต้นสูงเกินไป บางทีอาจจะกลายเป็นข้อเสียก็ได้
อ๋อต้องระวังเนาะครับผม
นะครับไม่ใช่ว่าออกกำลังกายหนักๆแล้วดีเสมอไป
ครับผมครับผม
นะครับ
ขอมีคำถามนิดนึงครับในคลาสโยคะอะครับโยคะเนี่ยมันเป็นการ movement ต่างๆนะครับมันทำให้ ชีพจรเต้นระดับกลางขึ้นไปไหมฮะออกกำลังแบบกลางขึ้นไปไหมที่ทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะครับ
ต้องขึ้นอยู่กับประเภทของโยคะ
อืมครับผม
นะครับบางทีการเล่นโยคะร้อนอย่างเงี้ยการเล่นโยคะร้อนจะเป็นการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและการอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆแต่ในขณะที่อยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆตรงนี้ครับมันก็จะมีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อไปด้วย
ครับ
แต่ว่าการออกกำลังกายแบบโยคะร้อนเนี่ยมันจะเป็น ออกกำลังกายแบบอย่างเบา
ครับผม
หรือว่าต้นๆของปานกลางเลยนะครับ
อือหืออือหือ
ซึ่งก็จะใช้ออกกำลังกายเหมือนกันแต่ว่าเป็นแค่ ต้นๆหรือปานกลางอาจจะไม่ถึงขั้นหนัก นะครับแต่ว่าการออกกำลังกายแบบโยคะอย่างเงี้ย
โอเค
มันจะช่วยเรื่องลดความเครียดได้ค่อนข้างดี นะครับสำหรับคนที่แบบมีสเตรสมากๆมีความเครียดในการทำงานมากๆเนี่ยครับการออกกำลังกายแบบโยคะหรือการเคลื่อนไหวช้าๆ
ครับผม
นอกจากเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกแล้วเนี่ย ยังเพิ่มสมาธิของเราด้วย
อืม
แต่ถ้าโยคะบางอย่างที่มีการขยับตัวตลอดอย่างเงี้ยครับบางครั้งอาจจะขึ้นไปถึงระดับปานกลางก็ได้
อ่าโอเคครับเห็นทราบว่าคุณหมอก็เล่นโยคะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ก็เล่นโยคะเล่นพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห โอเคครับโอเค
ก็สนุกดีหลังเล่นก็คลายเครียดได้
อ่าโอเคครับคุณหมอแล้วคุณหมอครับแล้วคุณหมอเบิร์ตแล้วถ้าวิ่งมาราธอนนะครับ
จริงๆวิ่งมาราธอนอันนี้ต้องบอกก่อนการออกกำลังกายทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามดีทั้งหมด
ครับผม
ถึงแม้มาราธอนอันนี้ครับจะถือว่าเป็นการออกกำลังกายค่อนข้างหนัก
อืมครับผม
เนาะเพราะว่าเป็นการวิ่งอย่างต่อเนื่องติดต่อกันบางทีกว่าจะวิ่งเสร็จหกชั่วโมง
นาน ใช่ใช่ใช่ <laughs> จริงครับ
นะครับอืมหรือบางคนวิ่งเร็วหน่อยก็จะเป็นแบบแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยครับซึ่งมาราธอนก็แนะนำ
อืม ครับผม
เหมือนกันในคนที่มีแบบออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ
ครับผม
นะครับแต่ว่าหลังที่ออกกำลังกายอย่างหนักแล้วเนี่ยร่างกายเราต้องพักผ่อนเสมอนะครับไม่ใช่ออกกำลังกายอย่างหนักปุ๊บไม่พักอะไรเลย
อืมครับผม
อันเนี้ยภูมิคุ้มกันเราก็จะต่ำลงได้เหมือนกัน
อ่า
คือมีรายงานวิจัยหลายอย่างมากเลยว่าถ้าออกกำลังกายอย่างหนัก เราไม่พักอย่างเงี้ยครับภูมิคุ้มกันเราจะยิ่งแย่
อ๋อ
เพราะว่า
โอเคโอเค
ในช่วง ในหลังออกกำลังกายอย่างหนักนะครับร่างกายของเราเนี่ยภูมิคุ้มกันจะตกลงประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่พักหลังจากออกกำลังกายเนี่ยอาจจะแล้วเราไปติดเชื้อโรคสมมติเดินเดินไปมีคนไอใส่หน้า
อ่า
หลังจากวิ่งมาราธอนเสร็จ นี่ครับช่วงนี้ ร่างกายเรากำลังวีคอยู่เพราะว่าเพิ่งผ่านการ
ก็อาจจะออกกำลังกายหนักมาครับผมครับผม
ออกกำลังกายอย่างหนักมา ใช่ก็อาจจะมีโอกาสเป็น มีอาการของการไม่สบายเกิดขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกกำลังกายอย่างหนักต้องพักผ่อนหลังออกกำลังกายเสมอ นะครับ
อันนี้ส่วนตัวจริงเลยนะเพราะว่าเคยออกกำลังกายหนักมากช่วงหนึ่งเพราะว่าลดน้ำหนักนะอยากหุ่นดีไปทะเลนะฮะแล้วออกหนักมากจนแทบเดินไม่ได้ละ <laughs> แล้วเนี่ยบอกที่คุณหมอบอกเลยไปเจอเพื่อนแล้วก็เพื่อนไอใส่แล้วก็ไม่สบายเลยนะในวันรุ่งขึ้นนะครับดังนั้นทุกคนก็ต้องก็ต้องระวังนะครับผม
อืม ครับ คือไม่ใช่ว่าออกกำลังกายหนักๆเราจะดีคือออกกำลังกายดีทุกอย่างนะครับแต่ว่าเราต้อง
อืม ครับผม
พักผ่อนด้วยคือออกกำลังกายที่ดีควบคู่กับการพักผ่อนที่ดีด้วยเสมอ
ต้องพักผ่อน ครับผม
นะครับ
โอเคแล้วในเมื่อทาง Virgin Active อะครับแล้วก็ฟิตเนสที่อื่นๆด้วยครับเขามีโซน weight training นะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเป็นผมด้วยนะในอดีตตอนนี้ก็ยังยก weight training เยอะอยู่นะฮะแล้วก็แอโรบิกออกกำลังกายน้อยหน่อยแล้วถ้ายก weight training น่ะทำให้ร่างกายกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงแล้วมันช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยไหมฮะถ้ายก weight training อย่างเดียวครับผม
คือจริงต้องบอกก่อนว่าจริงๆก็กระตุ้นได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กระตุ้นเท่าการออกกำลังกายแบบ
ครับผม
aerobic exercise
อ่าครับผมครับผม
นะครับอืมเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายถ้าเรายกเวท อย่างเงี้ยก็ก็ยกไปก็ก็ไม่มีผลเสียอะไรเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นช่วยกระชับสัดส่วนแล้วก็ช่วยเรื่องการทำงานของหัวใจได้เหมือนกัน
ครับผม
ตามคำแนะนำของทางสหรัฐอเมริกาอย่างนี้นะครับ
ครับ
เขาก็จะแนะนำให้ประมาณ สามถึงห้า วันของการออกกำลังกายหรือหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่ออาทิตย์ของการออกกำลังกายแบบแอโรบิก
ครับ
ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบ
ครับ
resistance หรือการยกเวท
อืมครับผม
หรือการทำ weight training เนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์ละสามครั้ง
โอเค โอเค เป็น research ที่ที่โอเคเลยดังนั้นสำหรับผมอะครับ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะ โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์ช่วงนี้นะ ช่วงโควิดเนาะ ผมว่าคือต้องออกกำลังกายต้อง mix กันเนาะ ก็คือออกทั้ง weight training แล้วก็ออกทั้งแอโรบิก ผมว่ามันจะดีที่สุดนะครับ
ครับแต่ยังยังไงในช่วงโควิดตรงนี้ครับพี่เบนว่าการออกกำลังกายสามารถป้องกันการเป็นโควิดได้ไหมครับ
นะครับ สำหรับผมผมผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมพูดตรงๆผมว่ามันไม่ได้ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในความเห็นส่วนตัวนะแต่แค่ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นมันก็ไม่ป่วยหนักอันนี้ในความเห็นส่วนตัวครับผม
ครับซึ่งพี่เบนก็เข้าใจได้ค่อนข้างดีนะครับ
<laughs> โอเคครับ <laughs> ค่อนข้างดีโอเคครับผมได้ครับคุณหมอ
คือการออกกำลังกายเนี่ย
fix ให้ผมหน่อยว่าผมเข้าใจถูกผิดยังไงครับผม
ครับการออกกำลังกายนะครับไม่ได้ป้องกันการเป็นโควิด
โอเคครับผม
นะครับไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อการเป็นโควิดอะไรเลยยังไงก็ตามการป้องกันการติดเชื้อโควิดนะครับก็คือวิถี
ผม
normal ก็คือใส่แมส
อืม ครับผม
ล้างมือแล้วก็
ครับผม
social distancing ห่างกันอย่างน้อยสองเมตร
อืม ครับ
อันนี้คือการป้องกันการเป็นโควิดที่ดีที่สุดก็คือเราไม่ต้องรับเชื้อจากใครมาก็ตามนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไปจับอะไรสาธารณะก็ต้องล้างตลอดล้างมือตลอดทุกครั้งเราใช้เสร็จเองก็ต้องพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อให้คนอื่นที่ไม่ได้ต่อจากเราเนี่ยปลอดภัยไปด้วย
อืม
หน้าที่ของคนต่อไปที่ไม่ได้ต่อจากเราเองก็ต้องพ่นอีกหนึ่งรอบ
ก็ควรที่จะพ่นใช่ครับจริงๆแล้ว
เพื่อให้แน่ใจเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อมาหาเราแน่นอน
อืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายในช่วงนี้ในกรุงเทพยิมอาจจะปิดอยู่ใช่ไหมครับ
ครับช่วงนี้
แต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยยิมเขาอาจจะเปิดแล้วเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายในช่วงโควิดเราต้องป้องกันตัวเองทุกครั้งที่มีการจับอุปกรณ์ที่มีคนอื่นร่วมเล่นด้วยครับเช็ดก่อนเสมอ
เยี่ยมเลยครับคุณหมอ
เนาะอันนี้คือการป้องกันโควิดที่ดีที่สุดแต่การออกกำลังกายเองเนี่ยจะถ้าเกิดเราสมมติถ้าเราเป็นโควิดการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็ว
อ่า
หรือถ้ามีอาการถ้าเป็นโควิดแล้วเนี่ยอาการก็จะไม่หนักมากเพราะว่าร่างกายเรามีเหมือนเรามีทหารเตรียมพร้อมในการสู้รบกับเชื้อโรคไปแล้วนะครับซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยเราเป็นการเหมือนกับฝึกทหารหรือเรียกทหารมาเยอะขึ้นเพื่อเตรียมเตรียมสู้กับศัตรู
โอเค โอเค เตรียมสู้กับศัตรูที่จะเข้ามาในร่างกายเรา
พอโควิดเข้ามาปุ๊บ
อ่าเราทหารเราในตัวยิงใส่เลย
ใช่ พอโควิดเข้ามาหาเราปุ๊บ
ครับผม ครับผม
ถูกต้องก็จะหายเร็วกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายอะไรเลย
โอเคครับเห็นเห็นภาพชัดมากเลยครับ
นะครับ
เมื่อกี้คุณหมอพูดว่าการออกกำลังกายหรือในที่สาธารณะเนี่ยเราควรที่จะเช็ดเครื่องออกกำลังกายหรือเช็ดสิ่งต่างๆเนาะให้คนถัดไปเนาะดังนั้นจริงๆก็อยากจะรณรงค์ทุกคนเนาะไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับช่วยกันเช็ดตรงนี้ด้วย แล้วก็ในยิมของเราอะครับใน Virgin Active เนาะเราก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อของ Ecolab เลยนะเราใช้แบรนด์ดีมากๆเลยนะครับในการฆ่าเชื้อให้ member ทุกๆคนนะครับมีวางทุกจุดเลยดังนั้นการออกกำลังกายนะทุกคนครับออกกำลังกายใส่แมสตลอดนะยิมเราเป็นยิมที่ใส่แมสตลอดมีพื้นที่ห่างมากๆเลยตีกรอบให้เลยนะครับในคลาสต่างๆนะครับก็อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดให้คนต่อไปด้วยนะครับแต่เราก็มีพนักงานเช็ดได้ด้วยอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับคุณหมอแล้วอยากจะถามเพิ่มเติมครับว่าช่วงนี้เนี่ยเราฟิตเนสปิดนะแล้วเราก็ work out เราก็ work from home ไม่ใช่
ครับ
work out from home นะตอนนี้ทุกคนทำงานที่บ้านคุณหมอแนะนำไหมฮะว่าเราควร work out from home exercise from home ครับผม
ถูกต้องแนะนำมากๆเลยครับจริงๆผมเองก็ต้องออกเหมือนกัน
<laughs> แล้วคุณหมอออกยังไงครับคุณหมอออกยังไงครับผม
นะครับ คือผมก็เนื่องจากที่ห้องผมไม่มีอุปกรณ์การยกเวท
อ่าครับผม
แล้วก็ ยิมที่คอนโดก็ปิดอีก
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเปิด YouTube
อ่า
ครับแล้วก็ดูคลาสต่างๆที่เขามีเช่นตาม Body Jam หรือจะมียูทูบเบอร์บางคนที่เขาออกกำลังกายแบบอ่าแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเป็นการแบบ
เข้า
เอช ไอ ไอ ที หรือ ฮิต นะครับก็คือออกตามเขาอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมง
โอเคโอเคครับเยี่ยมเลยครับดังนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าถึงยิมปิดเมืองปิดอะไรปิดก็แล้วแต่นะครับที่บ้านก็ออกกำลังกายได้นะครับจริงๆแล้วนะครับทาง Virgin Active นะครับเรามีแอปพลิเคชันหนึ่งคุณหมอไม่รู้คุณหมอเคยได้ยินเปล่าชื่อว่า
ถูกต้อง
Ever Active Lite นะครับเดี๋ยวผมให้คุณหมอฟรีไปใช้เลยนะครับลองใช้ดูแล้วก็สามารถเข้าคลาสได้หมดเลย
อืม ครับยินดีครับ
ครับผมก็ลองเข้าดูนะครับดังนั้นก็รณรงค์ทุกคนนะครับทุกคนที่เป็น member เราอยู่แล้วสามารถออกกำลังกาย live class ได้เลยนะอย่าลืมออกกำลังกายที่บ้านด้วยนะครับและถ้าออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยจำเป็นไหมฮะจะต้องมีอุปกรณ์
ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับจริงๆการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยเราใช้ body weight ตัวเองคือใช้ร่างกายตัวเองก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดแล้วนะครับอย่างที่ตะกี้ที่ผมบอกไปว่าเป็นการเต้นแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยหรือแค่เปิด
ครับผม ครับผม
YouTube แล้วทำตามเขาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ต้องมีเครื่องมืออะไรเลยในการออกกำลังกายแต่ถ้าเรามีเครื่องมือต่างๆเช่นมีการเวทเราก็จะมี option เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อให้สามารถออกกำลังกายนั้นๆได้อย่างเช่นอาจจะมีบางคลาสที่เป็นคลาสออนไลน์ที่แบบ
อาจจะมีอุปกรณ์เล็กๆเนาะดัมเบลเล็กๆอ่าโอเคมีเชือกมีอะไรครับผม
ยกน้ำหนักทำเบล body pump ครับใช่หรือเป็นแบบ rubber band เชือก resistive band อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสามารถทำให้ออกกำลังกายได้เฉพาะกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้น
อ่าโอเค
นะครับแต่ว่าถ้าไม่มี
ก็ไม่เป็นไร
ก็ ก็ไม่เป็นไรเราสามารถใช้ร่างกายเราเองนี่แหละออกได้ไม่ว่าจะเป็นเต้นเดิน
ครับผม
คือบางคนในคอนโดผมผมเห็นบางคนเนี่ยไปเดินขึ้นลงลานจอดรถนะครับ
อ่าอ่าขึ้นบันได
ไม่ไปขึ้นลงลานจอดรถเนี่ยวิ่งขึ้น
อ๋อวิ่งขึ้นวิ่งลงที่รถหมุนนะนะ
จากชั้นหนึ่งไปชั้นสูงสุด
โอเค
แล้วก็วิ่งลงใช่
โอเค ครับผมครับผมคุณหมอเบิร์ตครับแล้วมีอะไรที่ไม่ควรออกกำลังกายช่วงนี้ไหมครับในช่วงช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่ต้องระวังนะครับ
ที่ต้องระวังเลยใช่ไหมครับจริงๆไม่อยากบอกว่ามีไม่ไม่มีดีกว่าเพราะว่า มันไม่ควรที่จะแบบการออกกำลังกายคือการ เสริมสร้างความแข็งแรงเนาะ
ครับผม
มันไม่ควรมีข้อจำกัดอะไรมากขนาดนั้นในช่วงสถานการณ์โควิด แต่มันก็เป็นแค่ข้อระวังนะครับที่ถ้าเราจะต้องไปออกในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อืม
ก็อย่าลืมใส่แมสเอาไว้แล้วก็ช่วงนี้อาจต้องอยู่กับตัวเองนิดนึงนะครับวิ่งห่างๆคนอื่นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อืมอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการไป group exercise หรือการเข้ากลุ่มในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอาจจะเราไม่รู้หรอกว่าคนที่มาอยู่ข้างๆเราออกกำลังกายติดกับเราเขามีโควิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นป้องกันตัวเองดีที่สุด
หน้ากากดีที่สุดออกกำลังกายช่วงนี้เนาะ
ใช่ใส่หน้ากากออกกำลังกาย
ครับผม ใช่
นะครับ
อันนี้เป็นห่วงมากๆเลยเพราะว่าหลายๆฟิตเนสนะครับในเมืองไทยเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความรู้กันเนาะว่าจะต้องใส่ใส่แมสนะในในยิมนะครับแล้ว member หลายๆท่านก็จะมีการอ่าไม่ไม่ happy อ่ะต้องใส่หน้ากากออกกำลังกายซึ่งเข้าใจนะมันหายใจยากนะครับซึ่งจริงๆสำสำหรับเรานะเราเราเราควรใส่หน้ากากออกกำลังกายนะครับอันนี้เราเน้นย้ำเสมอ
ใช่ผมก็เข้าใจ
เนาะแล้วอ่านอกจากการออกกำลังกายทุกๆอย่างแล้วครับคุณหมอมีอะไรแนะนำไหมครับในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงภูมิคุ้มกันดี
ก็หลักๆก็คือเป็นการปฏิบัติทั่วๆไปที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าเรามองข้ามไป นะครับอันแรกคือพักผ่อนเยอะๆเนาะ
อ่าพักผ่อนเยอะๆเนาะครับผม
ก็คือ ใช่อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยต่อวัน นะครับเพราะว่า ถ้า เราพักผ่อนเยอะเหมือนกับร่างกายเราก็สร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากขึ้น และอย่างที่บอกไปเบื้องต้นไปว่าถ้าเยอะๆเราออกกำลังกายอย่างหนักมากๆนะครับใน ช่วงแรกหลังจากออกกำลังกายเสร็จร่างกายเราจะภูมิต่ำลงเพราะฉะนั้นการนอนพักผ่อนหรือการนั่งเฉยๆพักผ่อนนะครับก็เป็นการทำให้ร่างกายเราเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวกลับคืนมาได้เร็วขึ้น
อื
นะครับอันที่สองก็คือการทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ
มครับผม โอเคครับผม
นะครับ อันนี้ก็ก็รู้รู้กันอยู่แล้วเนาะและยิ่งในช่วงโควิดนี้เองก็ต้องกินอาหารที่ปรุงสุก
ปรุงสุก
นะครับ
โอเคครับผม
ใช่ต้องปรุงสุกคือ อันนี้โดยส่วนตัวแล้วกันครับคือผมจะไม่ค่อยไปกินร้านณช่วงตอนนี้นะครับผมจะไม่ไปกินสลัดสลัดข้างนอกเลยคือผมต้องไปซื้อผักมามาล้างเองคือให้แน่ใจว่าเออสะอาด
ครับผม โอเคโอเคเข้าใจได้ครับ
อืมแต่ว่าถ้าเขาปรุงสุกมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าอ่าไม่น่าจะมีเชื้อโรคอะไรแล้วก็อันต่อมาก็คือกินผักผลไม้ด้วยหรือจริงๆเพราะว่าพวกผักผลไม้เนี่ยมีพวกวิตามินและเกลือแร่ค่อนข้างสูงเนาะ
เข้าใจได้ ครับผม
เออเพราะฉะนั้นก็ทานไป นะครับซึ่งถ้าเราไม่สามารถไปซื้อพวกยาวิตามินเสริมได้ก็กินอาหารครบห้าหมู่
ของห้าหมู่เนาะกินกินทุกอย่างครับผม
ผลผักผลไม้ก็น่าจะครบแล้ว
โอเคงั้นสุดท้ายเรามาสรุปกันดีกว่าครับคุณหมอใน episode นี้นะครับว่าออกกำลังกายอย่างไรเนี่ยให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะครับ สรุปแล้วเนี่ยออกกำลังกายชนิดไหนบ้างครับที่คุณหมออยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนครับว่าออกกำลังกายอย่างไรความถี่เท่าไหร่และระดับเลเวลไหนที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีที่สุดครับ
ครับก็หลักๆนะครับเป็นการออกกำลังกายแบบ aerobic exercise
ครับผม
นะครับวิ่งเดินว่ายน้ำ
อ่าวิ่งเดินว่ายน้ำ
หรือจะเข้าคลาสอะไรก็ได้
ครับผม
นะครับอย่างน้อยเนี่ย อาทิตย์หนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบต่อนาที
ครับผม
ต่ออาทิตย์
ครับผม
นะครับเราจะสามารถแบ่งได้สามสิบนาทีต่อวันห้าสิบนาทีต่อวัน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับและก็ออกกำลังกายระดับปานกลางนะครับซึ่งทั้งหมดตรงนี้จะช่วยกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้และถ้าเกิดออกกำลังกายอย่างหนักมานะครับก็ต้อง พักผ่อนด้วยหรือเอาจริงๆแล้วออกกำลังกายแบบปานกลางก็ต้องพักผ่อนอยู่ดีนะครับ เราต้องออกกำลังกายที่ถูกต้องและพักผ่อนที่เพียงพอด้วยสม่ำเสมอ
ครับผม
นะครับจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นได้และโดยเฉพาะในช่วงโควิดช่วงนี้นะครับการออกกำลังกายเองเนี่ย ขอแนะนำอีกรอบหนึ่งการออกกำลังกายไม่ช่วยป้องกันการเป็นโควิดนะครับ แต่การออกกำลังกาย ช่วยทำให้ถ้าเราเป็นโควิดเราจะมีการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหรือ อาการอาจจะไม่รุนแรง มากเกินไปเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ออกกำลังกายอะไรเลย นะครับ
จริงๆสำหรับผมนะเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยสำหรับ episode แรกของเรานะครับออกกำลังกายอย่างไรให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงกับคุณหมอเบิร์ตนะครับในวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณหมอบ้างนะครับในฐานะตัวแทนของ Virgin Active นะครับขอบคุณคุณหมอเบิร์ตมากเลยครับครับผม
ครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามใน อี พี แรกของเรานะครับออกกำลังกายอย่างไรให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะครับกับซีรีส์ Meet Our Doctors with Virgin Active นะครับและเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ